เอาล่ะทุกคนสวัสดีครับ วันนี้เรามาจะมาสาธิตวิธีการถ้า คือกรณีถ้ายางในเราขาด ขาดจุ๊บตรงเนี้ย นี่ไอตัวนี้ ตัวเนี้ยผมผมใส่เข้าไปแล้วนะ ใส่เข้าไปแล้ว ปกติมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันขาด เนี่ย เนี่ยมาจากยางเส้นนี้ ทีเนี้ย เราเอาตัวเนี้ยมาใส่กับยางเส้นเส้นหนึ่งที่เราเราดูแล้วว่าเช็คแล้วมามันไม่ มันไม่ได้รั่ว แค่จุ๊บขาด ดังนั้นเวลาขั้นตอนการทำจะมีดังนี้ ก็คือเราแค่เอาจุ๊บตัวใหม่มาทำมือเดียวก็ยาก แล้วก็ถอดตัวเนี้ย ถอดยางเนี่ย ยางที่รองอยู่เนี่ย ถอดออก แล้วทีเนี้ยก็ไปตัดยางในของเส้นนี้มา แล้วก็ใช้ใช้ใช้จุบยางตัวตัวเก่าเนี่ยที่เรามีเนี่ยมาวางเนี่ย เอาตรงกลางที่สุดเนี่ยเอาค้อนตอกตีมันหาอะไรรองรองไม้ก็ได้ มันก็จะเป็นรูอย่างเงี้ยเป็นรูอย่างเงี้ยแล้วก็ พอพอเราเอาจุบเนี่ย แต่ย้ำนะจุบจุบที่เราเอาใส่เข้าไปมันต้องเป็นจุบที่มันขาดขาดแต่ยังไงอ่ะขอขออนุญาตนะถ่ายมือยากโอ้หาที่ตั้งกล้องไม่ได้เลยขออนุญาตแล้วกันก็คือจุบจุบที่เราจะเอามาเนี่ยเราตัดออกจากยางยางยางรถเส้นเก่าแต่มันมันจะมีแผ่นรองดำๆแบบเนี้ยเนี่ยเราจะตัดมามันจะเป็นวงวงกลมๆแบบเนี้ยเนี่ยเวลาตัดมามันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมอ่าเราก็เอามีดคัตเตอร์เนี่ยแต่งนิดนึงแต่งให้มันเล็กๆแต่งให้มันเล็กนิดนึงพอแค่ให้มันยัดแค่ให้มันยัดลงไปในนี้ได้เนี่ยที่ยางยางที่ยังเรายังใช้ได้แต่จุบขาดให้เราเอาจุบตัวใหม่เสียบลงไปอันนี้ผมเสียบเข้าไปแล้วนะเป็นตัวอย่างพอเสียบเสร็จเนี่ยให้เราเอายางยางที่เราตัดไว้เนี่ยที่ทำไว้เมื่อกี้เนี่ยเสียบเข้าไปแต่ทากาวนิดนึงนะพอดีถ้ากาวหมดทาทากาวตรงรอบๆรอบๆเนี่ยทาทากาวรอบๆ เอาล่ะ ต่อจากเมื่อตะกี้เมื่อตะกี้กล้องพอดีว่าโดนตัด หลังจากที่ทากาวเสร็จ จะตั้งกล้องก่อน หลังจากที่ทากาวเสร็จ ไปเมื่อตะกี้ มันจะ ได้มาประมาณนี้ อันนี้ผมเติมลมแล้วผมจะคันออกให้ดู มันจะอยู่อย่างนี้นะ ขันออกปั๊บลมออกเลยแหละ อยู่ครับ แต่รับรอง น่าจะขี่ให้เราเดินทางไปถึงที่หมายได้ ถ้ามีเครื่องมือประเภทนี้ นี่ครับ เนี่ย เมื่อกี้ผมทากาวไปนิดนึง มันจะแน่นขึ้นมานิดนึงเพราะผมล็อกไปเนี่ย มันจะอยู่อย่างเงี้ย เนี่ย ทุกคนเห็นอยู่ใช่ไหม เนี่ยมีรูข้างใน เนี่ย ขาดแล้ว ไม่ได้โกหกเนี่ย อย่างนี้ได้เลยอ่ะ เนี่ย เนี่ย นี่ อืม ทีนี้ง่ายๆก็แค่นี้แต่ถ้าจะให้ดี คน ทากาว รอบๆแล้วก็ใส่ลงไป แต่นี่ผมจะทาให้ดูอีกรอบเมื่อกี้คลิปตัด กาวก็หมด บรรลัยการช่าง นี่ ทากาว ทารอบๆเลย แล้วก็รีบแปะลงไป โอ้ มันไม่ทันละกาวแห้ง หลังจากนั้นอัดลงไป อัดน็อตลงไป ว้าย เร็วหน่อยนะ รีบ คนรีบใช้รถ อัดเลย อัดแน่นๆพออัดแน่นปั๊บมันจะบานนิดนึงเนี่ย ปีกที่เราตัดมาลอง มนุน มันจะออกประมาณนี้ เห็นไหม เสร็จแล้ว แล้วก็ มาลองเติมลมดู มันจะประมาณเนี้ยอัดให้แน่นที่สุดเนี่ย อัดน็อตตัวนี้ ต้องใส่แหวนรองด้วย เหมือนนะ โอ้หัวเติมลมไม่ดี ได้แล้ว เดี๋ยวจะไปแช่น้ำให้ดู พอแล้วระเบิด อ้วนเป็นไข่แล้ว นี่ หลังจากเติมเสร็จมันก็จะประมาณนี้ โอ้ยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวจะแช่น้ำให้ดู เนี่ยตรงจุ๊บนะ จุ่มลงไป มีฟองนิดนึง เดี๋ยวอัดใหม่ มีฟองนิดนึง อัดใหม่ หายแล้ว ไม่รั่วแล้ว อืม อ่ะโอเค ย้ำว่าใช้ชั่วคราวนะ ไม่เอาแค่ให้ใช้ได้กรณีฉุกเฉินมาหายางไม่ได้ มันก็จะประมาณนี้แหละ ถ้ามีอะไรสนใจสอบถามมาได้ ฝากกดไลค์กดตามกดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ